ครับ สวัสดีครับ ผมเจกี่นะครับ หรือ Cosname Jiaki Darkness นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเกียรติมากเลยที่มาในส่วนของการ interview ของบริษัท MagicBoxAsia นะครับ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้มาจอยตรงนี้ แต่ก็คาดหวังว่าทุกคนคงจะให้การต้อนรับและก็ตอบรับเป็นอย่างดีด้วยครับ ก็ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบในการดูหนังสือการ์ตูนนะฮะ สมัยเด็กๆ แล้วก็ได้ดูพวกการ์ตูนตามทีวีตามอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ชอบในส่วนของวัฒนธรรมญี่ปุ่น ทีนี้ก็พอเรื่องของวัฒนธรรมการคอสเพลย์ที่มาจากญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมาแพร่หลายในเมืองไทย ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามีงานเล็กๆ น้อยๆที่เริ่มจัดขึ้นมาในกรุงเทพนะครับ เป็นงานคอสเพลย์งานขายพวกโดจินหนังสือการ์ตูนทำมืออะไรเงี้ยครับ ก็ได้มาร่วมงานในตอนนั้นเป็นช่วงแรก แล้วก็เริ่มมาคอสเพลย์เป็นการเริ่มต้นคอสเพลย์ณตรงนั้นครับ ในส่วนของการที่อยากมาทำในโปรเจกต์เนี่ยครับ เพราะว่าผมเคยเห็นโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งครับที่ฉายบนรถไฟของญี่ปุ่นตอนนั้นที่ไปทริป แล้วเกิดสนใจเพราะว่าระบบเกมดูแล้วมันแปลกแล้วมันไม่เหมือนใครดีมันเป็นเหมือนกับยิงๆอ่ะแล้วมันก็ดูง่ายดีแล้วมันก็ดูแบบเฮ้ยอะไรโอ้โหมีเอฟเฟกต์เต็มจอเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มสนใจแล้วก็เผอิญว่าทาง Magic Box ก็ติดต่อมาว่าไหนมาลองร่วมโปรเจกต์กับเราไหมที่ว่าจะมีการนำมาคอสเพลย์มาลงในตัวเกม ซึ่งเฮ้ยมันก็แปลกดีนะก็ไอเดียที่แจ๋วดี แล้วก็เหมือนกับว่ายังไม่เคยมีใครทำในส่วนตรงนี้มาก่อน เราก็เลยสนใจแล้วก็อยากจะลองทำดู ก็สำหรับตัวละครที่คิดเอาไว้นะครับ ตามที่ได้คุยกับทางทีมงานในส่วนของทีมดีไซน์ ก็ได้มีการประชุมกันว่าตัวละครที่อยากได้เนี่ยเป็นตัวละครที่จะต้องไม่เหมือนใคร จะต้องดูแบบว่าเหมือนกับดู dark dark ดูแบบเหมือนกับตัวร้ายนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนตัวโกงหน่อยๆร้ายนิดๆก็เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ลองเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่ไม่ใช่แบบเป็นพวกมนุษย์ดีไหม การออกแบบสีของเสื้อผ้าหรือว่าชุดอย่างเงี้ยครับจะแบบเน้นให้เป็นโทนมืดๆหรือจะเน้นให้แบบ เป็นในส่วนของลูกครึ่ง ครึ่งเทพครึ่งปีศาจหรืออะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่อาจจะเป็นชุดสีขาวถ้าในส่วนของครึ่งเทพในส่วนดาวเยอะหรือถ้าดาวที่มากขึ้นจะกลายเป็นสีดำหมดอะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงการออกแบบในส่วนของชุดเกราะที่ติดอยู่กับตัวชุดแล้วก็อาวุธที่ใช้ด้วย ซึ่งอาวุธเนี่ยก็หลังจากที่ได้นั่งคุยกันครับก็มีหลายแบบเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นดาบสั้นดาบยาวดาบใหญ่ดาบเล็ก <laughs> หรือจะเป็นดาบคู่อะไรเงี้ยครับก็ เดี๋ยวยังไงต้องลองติดตามดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ก็ยังไงก็ตามนะครับหลังจากที่เราได้นั่งคุยกันตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอีกเดี๋ยวเนี่ยจะมีให้ทุกๆคนนะครับได้ลองไปติดตามดูแล้วกันว่าในส่วนของการทำงานเนี่ยจะเป็นยังไงพวกเราทั้ง5คนเนี่ยได้มีการซักซ้อมได้มีการเตรียมตัวกันได้มีการประชุมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอีกหลายๆอย่างที่จะนำมานำเสนอในช่วงของ interview ต่อไปด้วยยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าพลาดแล้วก็ส่วนเรื่องของข่าวสารเนี่ยถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อได้ที่ทางเว็บไซต์ของ MagicBoxAsia ถ้าเป็นทางหน้าแฟนเพจเอ่ยหน้า Instagram หรือจะเป็นเว็บโดยตรงเลยก็ลองดูได้ครับยังไงก็ฝากติดตามได้แล้วกันนะครับในส่วนของเกมสามารถดาวน์โหลดได้ครับที่ Google Play Store แล้วก็ App Store ใน iOS นะครับ ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ส่วนของคนที่ติดตามแล้วก็คนที่ชื่นชอบในการคอสเพลย์ของผมนะครับแล้วก็ฝากรบกวนช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยถ้าเกิดว่าถูกใจคุณแต่ถ้าไม่ก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ก็อยากให้ไปติดตามกันต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับส่วนคนที่ติดตามแล้วก็ขอให้ติดตามกันต่อไปส่วนใครที่ยังไม่รู้จักก็ เรายินดีรู้จักแล้วก็แชทเข้ามาหาเราเราสามารถทักตอบคุณได้เสมอเราเป็นเพื่อนกันได้ทุกเวลาเพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับ Jiaki Darkness ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ด้วยครับ